ความสุขฉาบฉวยมักนำความทุกข์ระยะยาวมาให้ บทเรียนแห่งความพอเพียงและการมองการไกล ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนและการกระตุ้นทางอารมณ์อยู่ตลอดเวลา การแสวงหาความสุขฉาบฉวย กลายเป็นเรื่องง่ายดายและเป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเพื่อสนองกิเลส การเสพติดความบันเทิงอย่างไม่มีขีดจำกัด การไขว่คว้าคำชื่นชมและยอดไลค์ในโลกโซเชียล หรือการดื่มด่ำกับความพึงพอใจในระยะสั้น โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา เราถูกกระตุ้นให้เชื่อว่าการได้มาซึ่งความพึงพอใจในทันทีคือความสุข และบ่อยครั้งที่เรายอมแลกสิ่งที่มีคุณค่าในระยะยาว เช่น สุขภาพ การเงิน ความสัมพันธ์ หรือความสงบภายใน เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้สึกดีๆ ชั่วแล่นเหล่านั้น แต่ประสบการณ์และบทเรียนจากผู้ที่เคยผ่านเส้นทางนี้มาแล้ว กลับชี้ให้เห็นตรงกันข้ามว่า ความสุขฉาบฉวย มักนำความทุกข์ระยะยาวมาให้ บทความนี้จะเจาะลึกถึงธรรมชาติของความสุขฉาบฉวย สาเหตุที่มันกลายเป็นกับดัก และผลกระทบระยะยาวที่มันมีต่อชีวิตของเรา พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางในการสร้างความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ซึ่งเริ่มต้นจากการรู้จักพอ และการมองการไกลในทุกการตัดสินใจ ความสุขฉาบฉวยคืออะไร ลักษณะและเสน่ห์ของมัน ความสุขฉาบฉวยหรือ instant gratification fleeting happiness คือความพึงพอใจหรือความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และใช้เวลาสั้นๆ มักเกิดจากการสนองความต้องการหรือกิเลสในทันทีทันใด โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก และมักไม่ได้สร้างคุณค่าที่ยั่งยืนในชีวิต เสน่ห์ของความสุขฉาบฉวยคือ รวดเร็วและเข้าถึงง่าย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอดทน กดปุ่มเดียวก็ได้มาทันที กระตุ้นประสาทสัมผัส มักมาพร้อมกับการกระตุ้นทางสายตา เสียง รสชาติ หรือความรู้สึกทางกายที่รุนแรง บรรเทาความไม่สบายใจชั่วคราว ใช้เป็นทางออกในการหลีกหนีความเครียด ความเหงา หรือความเบื่อหน่ายในระยะสั้น ได้รับการยอมรับทางสังคม บางครั้งการได้มาซึ่งสิ่งของตามกระแส หรือการทำตามกิจกรรมที่คนอื่นทำ ก็ทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ตัวอย่างของความสุขฉาบฉวยคือ การใช้จ่ายเกินตัวเพื่อซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นในทันที การเล่นโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมายนานๆ การเสพติดการพนันหรือสิ่งมึนเมา การบริโภคอาหารขยะหรือขนมหวานปริมาณมาก การชมภาพยนตร์หรือซีรีส์แบบมาราธอน การหาความสัมพันธ์แบบผิวเผิน เพื่อเติมเต็มความเหงา ทำไมความสุขฉาบฉวยจึงเป็นกับดัก กลไกทางจิตวิทยา ความสุขฉาบฉวยกลายเป็นกับดักที่นำไปสู่ความทุกข์ระยะยาว ด้วยกลไกทางจิตวิทยาหลายประการ การปรับตัวของความสุข Hedonic Adaptation มนุษย์เรามีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสิ่งดีๆ ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการ ความสุขที่เกิดขึ้นจะค่อยๆ ลดลงและจางหายไป ทำให้เราต้องแสวงหาสิ่งใหม่ๆ หรือปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความรู้สึกแบบเดิม ซึ่งเป็นวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด และนำไปสู่ความเหนื่อยหน่าย การหลั่งสารโดปามีนและวงจรแห่งการเสพติด กิจกรรมที่ให้ความสุขฉาบฉวย มักกระตุ้นการหลั่งสารโดปามีน โดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งรางวัลและความพึงพอใจในสมอง ทำให้เรารู้สึกดีและอยากทำซ้ำๆ เมื่อทำบ่อยเข้า สมองจะต้องการโดปามีนในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดพฤติกรรมเสพติด และเมื่อไม่ได้ทำก็จะเกิดอาการถอน หรือ withdrawal ที่นำไปสู่ความทุกข์ การละเลยเป้าหมายระยะยาว การจดจ่ออยู่กับความสุขฉาบฉวยทำให้เราละเลยการวางแผนและลงมือทำเพื่อเป้าหมายระยะยาวที่แท้จริง เช่น การเก็บเงิน การดูแลสุขภาพ หรือการพัฒนาทักษะ ทำให้ชีวิตขาดความมั่นคงและทิศทาง ความผิดหวังและความว่างเปล่า เมื่อความสุขฉาบฉวยจางหายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่า ความรู้สึกผิด ความเสียดาย และตระหนักว่าสิ่งที่ทำไปไม่ได้สร้างคุณค่าที่แท้จริงต่อชีวิต การบั่นทอนวินัยและการควบคุมตนเอง การแสวงหาความพึงพอใจในทันทีทันใด เป็นการบั่นทอนความสามารถในการควบคุมตนเอง หรือ self control ทำให้เราไม่สามารถอดทนรอคอยผลลัพธ์ที่ดีกว่าในระยะยาวได้ การหลีกหนีปัญหาชั่วคราว บางครั้งความสุขฉาบฉวย ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหลีกหนีปัญหา ความเครียด หรือความรู้สึกไม่สบายใจ แต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุทำให้ปัญหายังคงอยู่และอาจทวีความรุนแรงขึ้น ผลกระทบระยะยาวของความสุขฉาบฉวย ความทุกข์ในมิติต่างๆ การหลงติดกับความสุขฉาบฉวยมีผลกระทบระยะยาวที่ส่งผลร้ายต่อชีวิตในมิติต่างๆ หนึ่ง. ด้านการเงิน หนี้สินท่วมตัว การใช้จ่ายเกินตัว เพื่อซื้อของที่ต้องการในทันที ทำให้เกิดหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้สินอื่น ๆ ที่ยากจะชำระ ขาดเงินออมและการลงทุน ไม่สามารถเก็บเงินเพื่ออนาคต หรือลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้ ทำให้ขาดความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความเครียดทางการเงิน ปัญหาหนี้สินและการขาดสภาพคล่องนำมาซึ่งความเครียด ความกังวล และความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดในครอบครัว สอง. ด้านสุขภาพ สุขภาพกายย่ำแย่ การบริโภคอาหารขยะ การนอนไม่พอ การขาดการออกกำลังกาย หรือการใช้สารเสพติด นำไปสู่โรคเรื้อรัง ปัญหาน้ำหนัก และร่างกายที่อ่อนแอ สุขภาพจิตเสื่อมโทรม การเสพติดโซเชียลมีเดีย การพนัน หรือความบันเทิงอื่น ๆ อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล โดดเดี่ยว และการขาดความภาคภูมิใจในตนเอง สาม. ด้านความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ผิวเผิน การให้ความสำคัญกับความตื่นเต้น และความสนุกสนานชั่วคราว อาจทำให้ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายได้ ความขัดแย้ง ปัญหาหนี้สิน หรือพฤติกรรมเสพติดที่เกิดจากความสุขฉาบฉวย มักนำไปสู่ความขัดแย้งในครอบครัวและเพื่อนฝูง ความโดดเดี่ยว เมื่อขาดความสัมพันธ์ที่แท้จริง และเมื่อความสนุกฉาบฉวยจางหายไป ความรู้สึกโดดเดี่ยวก็เข้ามาแทนที่ สี่. ด้านการเติบโตส่วนบุคคลและชีวิตที่มีความหมาย ขาดการพัฒนาตนเอง การจดจ่ออยู่กับความบันเทิง และการเสพติดทำให้ไม่เหลือเวลา หรือพลังงานในการเรียนรู้ พัฒนาทักษะ หรือค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ความรู้สึกไม่พอ ไม่ว่าจะได้อะไรมา ก็รู้สึกไม่พอใจอยู่เสมอ เพราะจิตใจถูกฝึกให้ไล่ตามความตื่นเต้นใหม่ๆ ตลอดเวลา ชีวิตที่ไร้จุดหมาย เมื่อไม่มีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจน ชีวิตก็จะขาดทิศทาง และรู้สึกว่างเปล่า ทางออก สร้างความสุขที่ยั่งยืน ด้วยคำว่า ความพอเพียง และการมองการไกล การหลุดพ้นจากวงจรของความสุขฉาบฉวย และการสร้างความสุขที่แท้จริง และยั่งยืน ต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนแนวคิด และพฤติกรรมอย่างมีสติ ฝึกการชะลอความพึงพอใจ delay gratification เป้าหมาย ฝึกตัวเองให้อดทนรอคอยผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต แทนที่จะเลือกความพึงพอใจในทันที ลงมือทำ เช่น เลือกออมเงินเพื่อการลงทุนระยะยาว แทนที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยทันที เลือกออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต แทนที่จะนอนดูทีวี กำหนดความพอเพียงของตัวเอง เป้าหมาย ทำความเข้าใจว่า เท่าไรคือพอสำหรับชีวิตของคุณจริงๆ ไม่ใช่การเปรียบเทียบกับผู้อื่น ลงมือทำ ทบทวนค่านิยมของตัวเอง จัดทำงบประมาณ และตั้งเป้าหมายทางการเงินที่สมเหตุสมผล โฟกัสที่ความสุขจากภายใน หรือ inner joy เป้าหมาย ค้นหาความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก หรือการสนองกิเลส ลงมือทำ ฝึกสำนึกรู้คุณ gratitude จดบันทึกสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิตทุกวัน ฝึกสติ mindfulness อยู่กับปัจจุบัน ชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ใช้เวลาคุณภาพกับคนที่คุณรัก ทำความดีและให้คุณค่าผู้อื่น การให้ช่วยสร้างความสุขที่ยั่งยืน เรียนรู้และพัฒนาตนเอง การเติบโตและการค้นพบสิ่งใหม่ๆ สร้างความปิติ ตระหนักถึงผลกระทบระยะยาวก่อนตัดสินใจทำสิ่งใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเงินและสุขภาพ เป้าหมาย ฝึกคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาในระยะยาวทุกครั้ง ก่อนตัดสินใจทำสิ่งใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเงินและสุขภาพ ลงมือทำ ถามตัวเองว่า การกระทำนี้จะส่งผลอย่างไรต่อฉันในหนึ่งเดือน หนึ่งปี หรือ ห้า ปีข้างหน้า สร้างวินัยและระบบที่เอื้อต่อเป้าหมายระยะยาว เป้าหมาย ลดการพึ่งพาแรงจูงใจชั่วคราว และสร้างพฤติกรรมที่ดีให้เป็นนิสัย ลงมือทำ ตั้งค่าออมอัตโนมัติ วางแผนมื้ออาหารล่วงหน้า กำหนดตารางการออกกำลังกาย บทสรุป เลือกความสุขที่สร้าง ไม่ใช่แค่เสพ ชีวิตเต็มไปด้วยทางเลือก และทุกการเลือกล้วนมีผลที่ตามมา ความสุขฉาบฉวยอาจดูน่าดึงดูดและง่ายดายในตอนแรก แต่ในระยะยาวมันมักจะนำมาซึ่งความทุกข์ ความว่างเปล่า และการบั่นทอนคุณภาพชีวิต ตรงกันข้ามกับความสุขที่แท้จริง และยั่งยืน ซึ่งอาจต้องอาศัยวินัย ความอดทน และการมองการไกลในตอนเริ่มต้น แต่มันจะนำมาซึ่งความสงบ สันติสุข และความเติมเต็มในทุกมิติของชีวิต จงเลือกที่จะลงทุนในความสุขที่สร้างขึ้นมาจากภายใน ไม่ใช่แค่เสพความสุขฉาบฉวย จงเป็นผู้ที่รู้จักพอ และเป็นผู้ที่มองการไกล เพราะเมื่อคุณสามารถควบคุมความปรารถนาในระยะสั้น และเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่เป็นชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย ความมั่นคง และความสงบอย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะเลือกความสุขที่ยั่งยืน และเดินออกจากวงจรของความทุกข์ฉาบฉวยแล้วหรือยัง